และมาถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะมาทำการออกปล้นครับ หลังจาก EP ที่แล้วแม่งเอ้ยมีแต่คนปล้นเรา นี่ของตึง อันนี้คือผ้าคลุมล่องหนใช่ป่าวะทุกคน ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ครับที่เราอยากได้เลยหน้ากากเมดูซ่าครับแล้วก็ระเบิดดิสโก้ครับ นี่แหละบึมบัมซัมเบ้น้องชาย ผ้าคลุมล่องหน โอ้ โหเท่ครับ ว้าว ยังตึงเลยล่องหน ไหนมีอะไรให้เราเล่นไหมโอ้เซิร์ฟนี้คือแบบไม่มีคนเลยเดี๋ยวพี่ขอย้ายเซิร์ฟเฮ้ยอันนี้แบบอุ้ยอันนี้น่าขโมยอยู่นะ น่าขโมยเฮ้ยเดี๋ยวได้อยู่ครับได้อยู่ครับทุกคนอีก9วิครับ เข้าไปก่อนปั๊บ ปุ๊บกดโอ้กดไม่ทันไอเวนมันต้องใช้ยังไงวะทุกคนอ๋อนี่ไง พลาดครับพี่พลาดแป๊บหนึ่งนะทุกคนพี่ทำไม่เป็น <laughs> take 2ครับน้องชาย take 2ครับ take 2ย้ายเซิร์ฟเขินไอ้ฮะ <laughs> อ๋อพอย้ายเซิร์ฟคือเราต้องซื้อใหม่เหรอโอ้เปลืองตังค์นะนี่ <laughs> มาครั้งนี้เราไม่พลาดแน่นอนโอ้แต่ว่าเซิร์ฟนี้คนก็น้อยว่ะทุกคน โอ้ไม่มีใครตึงๆเฮ้ยอันนี้ได้อยู่ไหมบ้านหลังนี้กี่นาทีครับ โอ้ไม่มีตัวตึงเลยครับ หุยทุกคน เฮ้ยบ้านนี้ได้อยู่นะมี Brainrotgod ครับโอ้โหทำไมมัน100 กว่านาทีนะทุกคนเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ให้เงินเยอะที่สุดแล้วทุกคนในระดับ Brainrotgod อะใช่ปะถ้าพี่จำไม่ผิดครับพี่ว่าน่าจะใช่ อ๋อไม่ใช่ครับทุกคนโอดินดินดินดุนของเราคือตึงกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ขโมยไอ้นี่ขโมยครับช่วยก่อนช่วยก่อน <laughs> ช่วยก่อนขโมยนี่โอ้โหเราใจบุญนะนี่นายต้องขอบคุณเรานะไม่งั้นนายจะเสียตัวแน่นอนอีก15วิ แล้วก็รอน่าจะรอให้ปืนหายด้วยนะปืนหายอีกไม่กี่วิครับ อ้าวเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะทำไมมันโปรหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยมันยังไม่เดินมาล็อกเลยครับอยู่ๆแม่งเวลาเพิ่มเดี๋ยวมันมีโปรไหม <laughs> เฮ้ยยังเกรียนน่ะโอ้พี่ว่ามันน่าจะเกรียนแน่เลยครับไอตัวนี้แปลกๆกันนี่ เฮ้ยเอ้ยอันนี้ครับมีตัวตึงอยู่ไอ้นี่แบบโอ้ยโจรยังเยอะเลยบ้านหลังนี้มีแต่คนเล็ง <laughs> เดี๋ยวเรารอเข้าไปครับพี่มีแผนอยู่ โอเคเราเข้าไปก่อนครับทุกคน แล้วก็รอให้มันล็อกครับเท่านี้ครับทุกคนเราก็รอครับอีก1 นาที เราก็จะทำการขโมยมันเลยว่าแต่บ้านเราอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะโอเคบ้านเราอยู่ตรงข้ามครับนี่หลังนี้หลังนี้ ไม่ไกลมากครับมันมาแล้วเจ้าของมาแล้วทุกคนยี่มันมาเก็บตังค์ครับมันมาเก็บตังค์เดี๋ยวให้สักประมาณ5วิครับทุกคนเฮ้ยอันนี้เตรียมครับ3วิโอเคแช่แข็งแล้วก็ขโมย ขโมยครับแล้วไปดิครับรออะไรเอาโย่ ว้าวว้าววิวว้าวเฮ้ยนายอย่าตีเรานะว้าววู้ว้าวไปแล้วครับทุกคน let's go เรียบร้อย <laughs> กูล็อกเลย <laughs> เรียบร้อยเป็นไงล่ะโอ้ยไอหัวเมดูซ่าที่โคตรโกง <laughs> เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเหมือนเขาจะมาขอคืนครับ <laughs> โอเคครับให้เขาไปดีกว่านะ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ครับเดี๋ยวให้คืนเดี๋ยวให้คืนน้องชาย แหมแกล้งเล่นนิดเดียวอย่าร้องนะ <laughs> จะร้องกันนะกูว่าเผื่อร้องกัน <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเราจะคืนเขาดีไหมวะทุกคน ถ้าน้องๆกดไลค์มาเยอะๆนะเดี๋ยวพี่จะคืนเขาถ้าพวกเองไม่กดไลค์นะพี่จะไม่คืน อ่ะมาเอามานี่อันนี้คือพี่คืนนะ เอาไปเลยให้คืนครับ <laughs> ให้คืนครับให้คืนคือเราหาใหม่ได้อยู่แล้วก็ทุกคนนี่คือมาแกล้งขำๆนะนี่เผลอๆนี่ร้องไห้แล้วนี่กว่าร้องไห้ขี้มูกป่องอะนี่ <laughs> โอ้เซิร์ฟนี้มีแต่คนมีตังครับ โอ้โหดูดิทาราเล่โรทาราล่าครับแบบลุงเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเราสามารถเข้าไปได้ไหม เดี๋ยวรอก่อนครับอันนี้มีคนเลงโคตรเยอะดูดิ <laughs> อีกกี่วิวะนี่ รอประตูเปิดครับทุกคนแล้วเราเข้าไปเลยอีก7 วิครับ โอ้แต่ว่ามันมีไอ้ไม้ตบยุงเนี่ยโอ้ยโอ้โหมันแช่เรา มันแช่เราโอ้โหมันเป็นนะนี่ไอ้คนนี้เอาแล้วมีคนลุมไปพวกเราโอ้ยกูโดนอะไร <laughs> เดี๋ยวมีคนเอาไปแล้ว มีคนเอาไปแล้ว โอ้ยนี่ออกเลย <laughs> อยากได้ทาราเล่ทาราล่าปะ อันนี้คือบ้านเราปล่อยให้โดนขโมยไปเลยนะทุกคนเพราะว่า บ้านของพี่คือมีทองครับมีแต่ทองทอง ให้เขาเอามาใส่ตรงนี้ครับทุกคนจะได้เป็นเรนโบว์ โอเคเข้าไปครับทุกคน เข้าไปเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วคนนั้นอยู่ไหนอะเจ้าของบ้านนะอย่าบอกว่าเจ้าของบ้านอยู่ข้างบนใช่ปะ พี่ว่าเจ้าของบ้านน่าจะอยู่ข้างบนครับนี่ อุ้ยโอ้โหคนนี้แม่งมีเจ้าของตึงๆครับ ดูดิ มีทาโก้ด้วยครับอันนี้คืออะไรอะมันติดสถานะอะไรบ้างวะทุกคนอุ้ยบ้านนี้ตึงตึงจริง พี่ว่าเขาน่าจะอยู่ชั้น2แต่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอหัวเมดูซ่าเนี่ยคือมันจะสตันข้ามไอ้นี่ได้ไหมตัน ตัน ปุ๊บได้ไหมยก ยกครับอันนี้คือกูโลกเอ้าไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวนะมันไม่โดนมันเหรอวะ โอ้จบเลยอ๋อมันอยู่นี่โอ้โห เราก็นึกว่าอยู่ไหนแม่เอ๋ยบิวปกรณ์ช็อปครบจบเรื่อง Roblox ใครที่สนใจที่จะใช้บริการต่างๆใน map Roblox นะครับไม่ว่าจะเป็น map อะไร Crossover หรือว่า map Grow a Garden ก็มีให้บริการหลากหลาย map เลยนะน้องชายสามารถไปใช้บริการกันได้ครับ และบ้านพี่ครับตัวทองก็โดนขโมยไปหมดเลย <laughs> หายหมดเลยครับทุกคนตอนนี้คือพี่ยังใช้ไม่คล่องนะยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต้องใช้อะไรยังไงครับ รอพวกเรารอเข้าไปแช่แข็งปั๊บขโมย ปั๊บโอ้โหแม่เจ้าของคนอ้อยดีครับคือเจ้าของจบเลย โอ้ คือเราไม่รู้เจ้าของคนไหนไงเอาจริงคือพี่ยังไม่เซียนนะน้องชายเดี๋ยวรอพี่เก่งกว่านี้อุ้ย นี่เนี่ยกูขโมยอะไรขโมยได้กูขโมยไปก่อนเลยไปเลย <laughs> ขโมยมามิสตรง mythic ตัวนี้เอาหมดไปเรียบร้อยครับได้อูดมาตัวหนึ่งบ้านหลังเนี้ยคือมีตัวดีมากเลยนะทุกคน เอ้ยเจ้าของมันคือไอตัวแดง แช่ไปดิเฮ้ยเจ้าของโดนแข่งแล้วเอ้ยแล้วกูเอาตัวอะไรมาโอ้โหจบเลยทุกคน แม่งเอ้ย หลังนี้อีก7 วิครับเฮ้ยหลังนี้ได้อยู่นะ หลังนี้แม่งตัวตึงทั้งนั้นเลยเฮ้ยมี secret ด้วยนี่ว่า ไปแช่ก่อนยก secret โอ้โหกูโดนแช่คืน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบ้านเราอยู่ตรงข้ามครับทุกคนใจเย็น โอ้โหกูโดนแช่ย้ำๆใจเย็นพวกเอ้ย โอ้ทำไมตัวกูไม่ขยับเลย โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยจบ อดแดกครับ โอ้ skill play ยังไม่ได้ครับ พี่ว่าเอาจริงๆคือพี่ต้องหาเพื่อนนะเว้ยต้องหาพวกสักประมาณคนสองคนนะมาช่วยกันครับไม่งั้นคือคนเดียวลำบากครับแล้วก็ตอนนี้คืออาวุธของพี่คือยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะ เฮ้ยบ้านนี้ครับทุกคนอีก5 วิ เดี๋ยวก่อนนะเจ้าของคือคนไหนอะ เราต้องหาเจ้าของก่อนนะ ขอแหละ ทันไหมไป ไปเลย ไปเลยพวกไปมันไม่ทันเราแล้วบ้านโอ้โหบ้านโอ้โหบ้านกูอยู่อย่างไกล <laughs> โอ้ยไอ้นี่แม่งมาขัดเรา จบเลยบ้านอยู่อย่างไกลเลยโอ้มันออกเลย <laughs> เดี๋ยวพี่จะลองใช้แผนเดิมดูนะทุกคนโดยการพี่จะลักลอบเข้าไปก่อนครับครั้งแรก อันนี้พี่คิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างในนะ นี่เห็นปะ มาอยู่ข้างในแน่นอนเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วครับทุกคนตอนนี้เจ้าของบ้านพี่คิดว่ามันน่าจะหายตัวอยู่เอ้ยมีคนขโมยบ้านเราครับอ๋อมันคือไอ้แรคคูนนี่ไงเจ้าของบ้านครับขโมยบ้านเรา เดี๋ยวมึงกันโดนกู <laughs> ปล่อยให้มันชะล่าใจไปครับเหลืออีก7 วิครับทุกคนรอก่อน รอไอ้แรคคูนเข้ามา โอเคมันจะเข้ามาแล้ว เฮ้ย นี่ไงแช่เลยโอ้โหมันออก โอ้ยังเกรียน <laughs> พอมันพลาดปุ๊บออกเลย